อ่า สวัสดีด้วยนะครับ โอเค วันนี้จะมาสอนทำนี่ฮะ ไม่ใช่สอนทำประตูนะฮะ สอนทำประตูลับนั่นแหละ ประตูนั่นแหละ แต่เป็นประตูลับ ใช้ได้สามแบบฮะ แบบหนึ่งแบบนี้ นี่แบบนี้ แบบนี้นะฮะ แบบสองแบบนี้สีขาว แบบสามแบบสีดำแบบนี้นะฮะ วิธีการทำก็คือ ไม่ใช่อันนี้ทดลองฮะ แบบเปิดมันปั๊บมันก็ไม่มีใช่ไหมครับ พอเปิดตรงนี้ปะอืมมันมีเพชรก็จะเก็บอยู่นี้ มันจะเป็นตรงเพชรกับของมีค่าเก็บไว้นะครับ ปิด โอเคงั้นไม่ง่ายฮะ วิธีการทำคือขุดเข้าไปทำแบบนี้นะ ก็วาง วิธีการวางประตูก็ปิด ก็มาวางแบบนี้นะ อ่า ก็ได้แบบนี้ฮะ เปิด ปิด ทุบนะ ตรงนี้ อ๋อ ก็ได้แล้วครับ ดูครับ ได้แล้ว แบบนี้มันก็ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ สุดยอด ถ้าคนที่แม่งไม่สังเกตนะครับ มันก็ไม่รู้หรอก มันก็ไม่ได้สังเกตดิ คนที่มันแบบ ถ้าทำแบบนี้เห็น ถ้าทำแบบนี้มันไม่เห็นนะครับ อืม สำหรับวันนี้ก็ เออ เดี๋ยวดิ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดแชร์ติดตามนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ